เอ้าเบลมาแล้วบ่ลูก
ครับแม่ เออแม่ นี่พรแฟนผม
แม่สวัสดีจ้า
อืมพอดี
อันช่วงนี้พรตกงานครับ อันโรงงานปิดช่วงโควิด ก็เลยว่าสิให้พรมาอยู่เป็นหมู่แม่ ซอยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำบ้านนี่ เป็นหมู่แม่ซะก่อนครับ
เออเออ เดี๋ยวเบิ่งแล้วนี่ สิเฮ็ดหยังเป็นบ่บุ
เออแม่กินข้าวแล้วบ่ครับ
กินแล้วลูก
ไปพรอ้ายสิพาเอาของขึ้นไปเก็บ พาไปเบิ่งที่หลับที่นอน
เอ้าเบล ก็สิไปเฮ็ดงานแต่เช้าเถอะลูก
ไปแต่เช้าอยู่ พอดีเฒ่าแก่เพิ่นโทรมาบอกว่าอั่นรถเขาอู่หลายคันสิได้เข้าไปซ่อมรถซอยเพิ่น
เออจังสั่นบ่ลูก
ครับ
แฟนตัวได้สั่น อย่าว่าเด้อ ป่านนี้นอนยังบ่ทันได้ตื่นอยู่นั่นน่ะ ตื่นสวยป่านนี่สิไปทำมาหากินอีหยังท่านบ้านท่านเมืองเขา
พรไปตลาดแต่เช้าแล้วแม่ ไปซื้อของใช้ส่วนตัวกับกับข้าวมาไว้ให้แม่กินล่ะครับ
เออเออ ก็สั่นก็ไปเฮ็ดงานซะลูก
ครับ
แม่หนูกลับมาแล้ว พอดีหนูไปตลาดในเมืองมา หนูก็เลยซื้อน้ำสาหร่ายแดง กับเลอฟ้ามาฝากจ้ะ แล้วก็ สบู่ยายแพะชิงหลิง กับยาสีฟันแอนตาแซน หนูเห็นในห้องน้ำมันใกล้สิเบิดแล้วก็เลยซื้อมาให้
เออเออ เอาไว้นั่นล่ะ
คันซั้นหนูเอาไปเก็บไว้เทิงบ้านให้เด้อ ถ้าแม่หิวข้าวแม่ก็กินก่อนโลด เดี๋ยวหนูไปเฮ็ดเวียกเรือนก่อน
แนวกินก็จักแซ่บบ่แซ่บ สะอาดบ่บุ ทำเป็นรู้ดี หล่อนย่อนบ่เนาะ แววมาแล้ว ลุก
อิหยังแม่
บอกให้ลุก
เอ้าบ่เป็นหยังยายหนูสิล้างเองดอก
โอ้ยเว้าบ่รู้เรื่องสิไปทางไหนก็ไป
เอ้า
เร็ว
แม่เดี๋ยวกลับมาแล้ว
กลับมาแล้วบ่ลูก เป็นจังไดลูกหละเมื่อยบ่
เมื่อยนิดหน่อย เอาแม่เฮ็ดหยังเนี่ย
เอ้า แม่ก็ล้างถ้วยไว้ถ้าใส่กินให้ลูกได้ล่ะลูก
เอา พรไปใส่แม่คือบ่ใส่พรมาเฮ็ด
โอ้ย พ่อนั่นบ่ แม่บอกแล้วมันก็บ่มาเฮ็ดดอก ลูกนั่งลูกนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่เบิดมื้อเบิดเว็นอยู่จังซั่นล่ะ ก็สร้างดอกลูกแม่เฮ็ดได้อยู่ปกติแม่ก็เฮ็ดแบบนี้อยู่แล้ว
อ๋อ เออเออ ก็สั่น เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเด้อ
ลูก อ้าวนี่เสื้อผ้านั่น อย่าเค็ดหลายบ่เวียกนั่น อยู่เทิงบ้านน่ะยังอีกอยู่สามตะกร้า เฮ็ดเข้าไป ลุก ได้ยินอยู่บ่บอกให้ลุก ยับออก สิเฮ็ดเองดอก
เอาแม่เฮ็ดหยังนี่
เอ้า กระดังไฟหนึ่งเข่าให้บักลากินนั่นเด้ลูก
เอ้า แม่ก็บ่ให้พรเฮ็ด พรอยู่ไสเนี่ย พร พรมานี่ดู
โอ้ย
พร
ก็สร้างเขาเถอะลูกเขาบ่เฮ็ดก็สร้างเขาดอก แม่เฮ็ดได้อยู่ปกติแม่ก็เฮ็ดอยู่แล้ว
จ้ะอ้าย
พรเป็นหยังคือบ่มานึ่งข้าวให้แม่อ้าย
พร
เออก็สร้างเถอะลูกบ่เป็นหยังดอก แม่เฮ็ดได้อยู่
เออเออ ก็สั่นไปเฮ็ดงานก่อนเด้อสั่น
จ้า เบล แม่บ่ไหวแล้วเด้ เมียโตน่ะบ่เฮ็ดอีหยังซอยแม่จักอย่างเลย บอกเฮ็ดอันไหนก็บ่เฮ็ด ซ้ำบ่หนำมาเป็นภาระให้แม่เพิ่มเมื่อยเข้าไปอีก แม่ว่าเอามันมาส่งบ้านโลด แม่อยู่กับเบลสองคนแม่ก็มีความสุขแล้วนะ เบลเชื่อแม่เด้อ พามันกลับบ้านไปโลด กลับมาแล้วบ่ลูก
กลับมาละ
เบล เป็นหยังลูก หน้าคือบ่ซื่นแท้
แม่
หือ
แม่เว้าหยังให้พร
เว้าหยัง แม่บ่ได้เว้าหยังเดะล่ะ
แม่รู้บ่ พรหนีกลับบ้านแล้ว แม่จะเฮ็ดแบบนี้เพื่อหยัง ผมรู้เบิดแล้วล่ะ ทั้งเรื่องที่แม่ไปแกล้งพรซุมื้อ
เบล ที่แม่เฮ็ดไป แม่ฮักเบลเดะ ที่แม่เฮ็ดไป แม่ย้านเบลฮักเมียหลายกว่าแม่ แม่ก็เลยต้องเฮ็ดแบบนี้
แม่ แม่รู้อยู่บ่ แม่ผมก็ฮัก พรผมก็ฮัก ผมสิไปอยู่กับพร ผมก็เหลือโตนแม่ ผมสิมาอยู่กับแม่ ผมก็เหลือโตนพร ผมอยากให้ครอบครัวเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ฮักกันแพงกัน มีความสุข
ก็ซั้นแม่ก็ขอโทษเด้อลูก คันซั้นเราไปตามพรกลับมาเนาะลูกเนาะ
ครับแม่
สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรแอสตราแซน ที่มีส่วนผสมของเปลือกมังคุดสกัด สาหร่ายแดง และสมุนไพรที่มีประโยชน์มากมาย สอบถามโทร ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ สินค้าดีมีคุณภาพจากบุญมาพันดวง ไม่ต้องห่วง เชื่อถือได้